Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me, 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 me.
นักศึกษาทำความเคารพ
ขอบคุณครับ พี่อาร์มเล่นเกมกันปะ
ไม่ว่ะวันนี้เรามีเรียนค่ำไม่ใช่หรอ
เฮ้ยงั้นกูไปก่อนแล้วนะ
เฮ้ยสาคำเล่นเกมปะ
เฮ้ยแม่งทิ้งกูหมดเลยกูไปด้วย
เฮ้ย ที่หน้าที่หลัง
เยอะ
ซื้อพวกกู
ทั้งสองคน
พร้อมกันอีกเด้อ
มันคือ
พวกกู
เป็นขี้กาก
นี่แม้
ไปใส่
ก็ไปได้เบิร์ด
ไอ้พี่
เธอน่ารักเหลือเกินยิ่งมองยิ่งเพลินลูกตา เพียงแค่เธอเดินผ่านมา ก็เหมือนเป็นขวัญตา ที่มาบ่อยๆได้ไหม
ไหนไม่เกอ เออ บอกเกอ
เฮ้ยอาร์มดูผู้หญิงคนนั้นดิวะ แม่งเป๊กกูเลยว่ะ
ถุยเป็นสเปคมึงทุกคนแหละ
ใสใส
คนใด
ซี่ให้
พวกกู
เบิ่งแน่
เฮ้ยแต่คนนี้ใช่จริงๆนะเว้ยขอเบอร์ให้กูด้วยดิ
ไม่ว่ะกูไม่ไปว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเลี้ยงไอติม
เออเดี๋ยววันหลังไปขอให้ก็ได้
ผู้สาวขอเบอร์เดียวครับโมให้มาขอ
ใครล่ะคะ
ผู้นั้นน่ะผู้นั้น เร็ว
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ ไปขอมา
เฮ้ยขอบใจว่ะ
มาเอาหมด
เฮ้ยสางคัง ไอ้เกิดมันไปไหนวะทำไมมันไม่มาหาพวกเราเลย
เด้อบุญเด้
ย่างว่าหุ่นละหุ่น
เฮ้ยเฮ้ยตั้งแต่
มึงมี
ผู้สาว
บ่เห็น
มึงมาเลย
กับพวกกูเลยเนาะ เออว่ะพักนี้มึงไม่ไปเล่นกับพวกกูเลยว่ะ
เอาหน้ากูก็เหมือนเดิมแล้วว่ะ
เฮ้ยเกอร์คืนนี้งานวันเกิดกูนะเว้ย
เฮ้ยวันนี้กูต้องไปดูหนังกับแอมว่ะไปไม่ได้หรอก เฮ้ยกูไปแล้วนะ
กลัว
มันเปลี่ยนไปเด็กกลัว
เฮ้ยพวกมึงคิดมากไปเองอ่ะมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละว่ะ
ฮัลโหล พรุ่งนี้เธอว่างไหม ออกมาเจอเราหน่อยสิ เรามีอะไรจะบอก อืม
มีอะไรเหรอ
คือว่าเราก็คบกันมาเกือบปีแล้วนะ อีกไม่กี่เดือนเราก็จบแล้ว
แล้วทำไมล่ะ
เราว่าเราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะเขาทำอะไรผิด
เธอไม่ผิดหรอก เธอดีเกินไป
ก็ฉันมันคนอกหัก ไม่มีใครรักมีแต่เธอ เธอก็ทิ้งไป
นี่บ่ผู้บ่าวเก่าเจ้า
ตุ้ย สเปคเลยอะสจุนแบบนี้
กูได้ข่าว
ว่าบักเกอร์
กับผู้สาว
เลิกกันเด้ล่ะ เออ กูได้ยินมาสั่นคือกัน
ฮัลโหลเกอร์มึงอยู่ไหนวะ เดี๋ยวกูไปหานะ
หากูน้ำ
พากูน้ำ กูไปน้ำ
เฮ้ยมึงเป็นไรมากวะเพื่อน
กูนึกว่ามึงลืมกูไปแล้วซะอีก
พวกกู
บ่เคยเครียดให้มึงเลย
ถึงมึงไม่เหลือใครแล้วมึงยังเหลือพวกกูนะเว้ย
ใช่ มึงยังเหลือพวกกูอยู่ เฮ้ย มึงมาทำไมวะ
กูก็ถือสาวถึงคือกัน หนังลง
งั้นเราหัวอกเดียวกัน
เออ
เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสัก เท่าไร
ตื่นก็ตื่นสวยๆก็จานว่าลางงานบ้านบ่เฮ็ดเล่นเน็ตบัดมือแชทก็ไปหือตีสามตีสี่เป็นจังสีลูกไผว่า
ลูกไผลูกไผลูกไผวาลูกไผลูกไผลูกไผวา
มีสิลีหักมีเงินเที่ยวพ่อแม่เลี้ยวทางจังก็บ่พ่อรอผู้นำแสงสว่างเข้าบ้านเอิ้นใส่กี่ข้านกี่ข้านลูกไผว่า
ลูกไผลูกไผลูกไผวาลูกไผลูกไผลูกไผวา ย่ามของเงินแต่ละครั้งแต่ละเทือโหพ่อแม่จะว่าหลงหลงเสือได้ทอได้ก็ใส่ไปบ่เหลือ
เบื่อบ่เข้าใจลูกไผว่า
ลูกไผลูกไผลูกไผวาลูกไผ
โอ้น้องลาสงสารพ่อแม่เจ้าเหตุงานเศร้าคำเน็ตเด้อลาสิคบสิมักผู้ใดก็เบิ่งดีๆเด้อลาไอ้อันเขาพาเจ้าไปแวะตัวถอยในน้องลาที่เว้าจำๆอยู่นี่ก็อยากให้เจ้าเข้าใจ ว่าอัน
Scene 1 take 2 action
เฮ้ย
หนึ่ง
โอ้ยอย่าง
Scene 1
สเลตัว
Take 5 action
เฮ้ยที่หน้าที่หลัง
มึงอย่าเอิด
ซื้อพวกกู
พร้อมกัน
ทั้งสองคน
มันคือ
พวกกู
เป็นขี้กาก
นี่แม้
ปะไปใส่
กลับไป
ได้เบิร์ดอย่างของมึง
ถ่ายรูปให้
ตื่นมาตี 2นอนไม่หลับต้องมาตี 4ต้องมาตี 4 ตี 4
ไปฉันต่อไปกันต่อ
กับผมชื่อเด็กชายอาร์มซอยยิกยิกครับ สั่งเฟซผู้หญิงครับ
เป็นเฟซครับ
เก็บไว้ชักว่าเอาไม่แรงครับ เก็บไว้ชักว่าเอาไม่แรงครับ เก็บไว้ชักว่าเอาไม่แรงครับ
เฮ้ยเฮ้ยตั้งแต่มือนี่
มือนี่
เฮ้ยเฮ้ยตั้งแต่มือนี่
เอา
ทึกไปด้วยเผื่อมันได้
ซ้อม
สามเอามือลงไงสามสี่
ไอ
โอ้หายใจสีดัง
ลีลาเป็นธรรมชาติ
เอาสามสี่ action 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 แมวหมดเลยอยู่กัน
เอ้า
เครียด
มึงมี
น่าเครียด
มึงเดินออกไปไกลๆเลยนะอ่ะ
ลีดนาก่อน
อาม
ยับมาละ
เอาเถอะแอม
เอาสามสี่ action
สองคน
action
เดี๋ยว เขายังมาผ่อนเขาคุยกันเมื่อกี้นี่
ผมรักคุณ
ถ่ายไหมนะ เอาหนึ่งสองสาม
ผู้สาวขอเบอร์ได้ไหมครับ
ใครให้มาขอเหรอคะ
มันถามมึงบนนี้กูบอกว่า
เป็นคนสีน้ำที่ล่ะ
กูบอกว่า
เอาสีใช่ไหม คนนั้นไง
กูว่านี่เป็นเบื้องหลัง
ก็บอกเพื่อนให้มาขอเลยที่หลัง
มันต้องมีเบื้องหลัง
นี่แหละเบื้องหลังที่กูถ่ายไปเต็มเต็ม
จีหักอีแอมมันเนี่ยหนากูว่างหัน
ไม่
แถมยังมีเหล็กกล้อง
เลยด้วยเหรอ
อีหลี
เขาเห็นช่วงนี้
แอมมันเนี่ยหนากูเป็ก
ไม่ได้เลเลนี่
อ่ะมึงถ่ายอะไรนานเถอะ
นี่บอผู้บ่าวเก่าเจ้า นี่บอผู้บ่าวเก่าเจ้า
หนึ่งสองสาม action
ไทเกอร์มึงเป็นไรวะ
กูนึกว่าพวกมึงโกรธกูแล้วซะอีก
พวกกูบ่เคยเกลียดมึงเลย
ขนมปังกูเบิร์ดแท้
ไปขอมา
เฮ้ยขอบใจว่ะ
เอาหมด
สัตว์
หา
เอาหมกเคี้ยนี่
มึงบ่ายไผ
เป็ด
มึงบ่ายไผ
เฮ้ยเฮ้ยจ้ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจ้ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจ้ะ เฮ้ย